ดูจากสีธงชาติครับ ตรงที่มันเป็นป้ายด้านบนร้านอ่ะ ก็ถ้าธงแบบนี้ก็จะมีโคลอมเบีย เอกวาดอร์ แล้วก็เวเนซุเอลาที่ใช้สามสีนี้ เพราะเขาเคยเป็น อ่า พูดง่ายๆคือเป็นอาณาจักรเดียวกัน แล้วก็มาแยกช่วงอาณานิคมสเปนออกอะไรเงี้ย ตีคืนแล้วก็แยกกัน แล้วก็ถ้าเป็นโคลอมเบียทีนี้ อ่ะตัดเวเนซุเอลาออก เพราะว่าเกมนี้ไม่มีเวเนซุเอลา เออ แรก เข้าสู่ trick ป่ะ trick แล้วก็เหลือโคลอมเบียกับเอกวาดอร์ ป้ายทะเบียนเป็นสีขาว ก็เลยตอบเอกวาดอร์ ถ้าป้ายเหลืองก็อาจจะตอบโคลอมเบียครับ อันนี้คือเทคนิคที่ใช้เมื่อกี้ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ก็น่าจะจริงแหละนะ ไม่งั้นก็ไม่ถูกอะ Kahoot เล่นตอนเย็นนะครับ ไม่เล่น Kahoot ตอนบ่ายนะครับ หรือเราเอามาเล่นดีไหม แอบเล่น ไม่ได้หรอก เพราะว่าหมวดก็ต้องเอาไว้เล่นทีเดียวครับ เกมไม่ได้เยอะมาก สหรัฐอเมริกา มันอาจจะเป็นเรื่องกฎหมายอะไรอย่างงี้ไหม เขาไม่ให้ใช้ข้อมูลหรือเปล่า อย่างจีนก็ไม่ให้ใช้ครับ ไม่มี ไม่มีจีนแน่นอน ถ้าเจอภาษาจีนล้วนก็เราก็เดาเป็น เอ่อ เดาเป็นไต้หวันกับฮ่องกงเอาแค่นั้นนะ แต่ก็ไม่แน่นะ เคยเจอแล้วเหมือนกัน เคยเจอประเทศจีนแล้ว แต่โอกาสน้อยมากๆ สามทุ่มครับวันนี้ หรืออาจจะมาเร็วกว่านั้นอยู่ อยากให้มาเร็วกว่านั้นหรือเปล่า เพราะวันนี้ไม่มีอะไร วันนี้ว่างอยู่ก็เดี๋ยวอาจจะมาไวได้ อย่างเวียดนามก็เพิ่งมีครับ แต่ก่อนเวียดนามจะไม่มีในเกมนี้เลย อาจจะโฮจิมินห์สักสองทุ่มครึ่ง โอเค อยากมาก ได้เล่นแน่นอนครับ รอก่อน รอนิดนึง ทุกคนอย่าลืมนะ ฝาก Lorenzo World ด้วย เป็นอีก account หนึ่งไปติดตามได้ ตอนนี้ผู้ติดตามศูนย์คนอะเศร้าเลย แต่ลงไปแล้วบางคลิปทดลองลง มันต้องผู้ติดตามครบพันคนก่อนหรือเปล่าถึงจะไลฟ์ได้ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะสลับไปไลฟ์ช่องนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับ ผู้ติดตามจะได้เยอะขึ้น แล้วก็เอาไว้เป็นช่องสำรอง ฝากไปติดตามได้ครับ Lorenzo World วันนี้คาฮุตสี่ทุ่ม วันนี้มาประมาณสองทุ่มครับ สองทุ่มครึ่ง อาจจะประมาณนั้นนะ ผมชื่อว่าเอิร์ธครับ เอิร์ธ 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 ทำไมชื่อ Lorenzo World ก็ชื่อเดียวกันกับช่องนี้ไง แต่ Lorenzo x El Mundo นี้มันเป็นภาษาสเปน อันนั้นก็จะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ แล้วก็มันก็ดูเป็น Lorenzo World ดิ แถวนิวยอร์กเหรอ ผมน่าจะตอบไปแถวอลาบามา อุ้ยนิวยอร์กจริงเฮโหดจัด Joy to the world อ่ะทุกคนไปติดตามเลยเนี่ย ผมเดี๋ยวไปเช็คแล้ว ใครไม่ยังไม่กดติดตาม ใครติดตามคนแรกเดี๋ยวมีรางวัล เล่นเกมก่อน ตอนนี้ยังไม่มีเลย ศูนย์คนอะปักหมุดช่องได้ไหม อ่าเดี๋ยวผมลองเขียน โอเคได้ละปักไปละ ไปกด follow ได้ครับ คุณหนึ่งศูนย์สามไปไหนช่วยกันหน่อย ช่วย ช่วยหน่อยได้ไหม กดแจ้งเตือนนะสองขอบคุณครับ ทำไมนี่กดอันนี้ไม่ได้ เดนมาร์กหรือเนเธอร์แลนด์ผมเป็นไปได้ อาจจะเดนมาร์กนะ กด follow สองรอบเลย ทุกคนขออีกได้ไหม ใครก็ได้ไปติดตามให้หน่อย ทำไมพี่ชื่อโลกคะ คุณแม่เป็นคนตั้งให้ครับ สวยฮะ โอ้โห เดนมาร์ก ก็มันดู อันนี้ดีไม่รู้เหมือน อ๋อ สีม่วงมาจากสีคาฮูด แล้วก็ ยังคิดไม่ออกก็เลยเออเอาสีนี้ไปก่อนนะ เพราะเราจะลงคลิปส่วนใหญ่จะเป็นคลิปคาฮูดนะครับ ก็เลยเอาเป็นสีม่วงไป ชื่อเอิร์ธใช่ครับ แต่พอดีแฟนคลับ โอ้ย ไม่อยากพูดคำว่าแฟนคลับเลย พอดีว่าคนดูเรียกว่าโลกครับ ก็ได้หมดแล้วแต่ อ่า อันนี้อาจจะสเปนได้ไหม ผมว่าสเปนเป็นไปได้ครับ เพราะเห็นภาษาสเปน อะไรกันนะ ภูเก็ตหวานไหม ภูเก็ตไหนอะ ภูเก็ตไม่หวานเท่าไหร่ ออกนัวๆเอ่อน่าจะสเปนนะปะสเปนดีกว่า เป็นทางตอนเหนือ มาติดตามแล้วสี่คนเพิ่มขึ้น เขาเพิ่มอีกได้ไหม เดี๋ยวไปปักหมุดกัน เราไกลไปนิดนึงครับอันนี้ งงเลยเพิ่งมาติดตามเอา ขอบคุณที่ติดตามครับ ปักหมุดไว้แล้ว ทุกคนฝากไปติดตาม account ที่ปักหมุดหน่อยนะครับ เป็นอีกหนึ่งอัน ของผมเอง ข้อนี้อาจจะอเมริกาหรือเปล่า พระอาทิตย์อยู่ทิศใต้เป็นไปได้ จริงๆเวลาไม่ค่อยอันนี้เลยครับ แบบ ถ้าว่างเราก็พยายามทำสต็อกทำคลิปทำนี้ไว้ แล้วก็ ว่างตอนไหนก็ลงตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันไหนว่างบ่อยก็จะว่างเยอะก็จะลงบ่อยหน่อย ก็ลงไปเลย ลงไปเรื่อยๆ ไม่ได้สิอันนี้เท่าไหร่ แต่ก็พยายามลงให้มันนั่นแหละ ให้มัน เขาเรียกว่า ทำ สม่ำเสมอ Bridge Road นี่ไง นี่ไง ออสเตรเลียเหรอ อืม อาจจะอเมริกาไหม ฟิลาเดลเฟีย โอ้ย เกือบแพ้เลย โอ้ my god ไม่ได้นะ ใช่ครับ ไลฟ์ในสวนสัตว์ ทุกคนอย่าบูลลี่ดิ มันคือธรรมชาติ เราจะไปห้ามมันก็ไม่ได้ด้วยเนี่ย ให้มันร้องไปเถอะ ทุกคนก็ถือว่าฟังเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ เดโอนิดัส ดัส เหมือน เหมือนฝรั่งเศส น่าจะฝรั่งเศส อ่า น่าจะเบลเยียม ไปเบลเยียมครับ เบลเยียม เบลเยียมจริงหรือไม่ เฮ้ย อุ้ย เราต้องพลิกกลับมาชนะนะครับ ตอนนี้น่าจะกัมพูชา อาจจะแถวพนมเปญ มีไลฟ์ Roblox ไหมอยากมีใครอยากเล่นไหมล่ะอยากเล่นไหมครับ ยะ <laughs> กูยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ แอบ search อาจจะใช่ <laughs> เขาอันนี้เขาเราโบยไปเขา search ไปก่อน อินเดียแน่ข้อนี้ ทุกคนช่วยๆนะครับอ่านี่ไงนี่ไง อินโดตาคลี มุมไบซ้ายมือไปมุมไบ มุมไบก็จะอยู่แถว ตาคลี มุมไบเลี้ยวซ้าย มุมไบเลี้ยวซ้าย อาจจะ โอ้ยชนะครับทุกคน ขอบคุณป้ายเมื่อกี้ เกือบจะแพ้แล้วเชียว ทุกคนเก่งมากครับปรบมือปรบมือทุกคน พี่จะอยู่ถูก